มาเรามาเด็กๆมาล้างมือ เจ็ดขั้นตอนเราต้องฝึกปรือหนึ่งคือปลาหน้ามือถูหน้ามือสองแมงมุมฝ่ามือถูหลังมือสามนกบินซอกนิ้วมือถูกันสี่กุมมือกันเป็นหอยทะเล ลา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  ลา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  ห้าคือปูกำลังลงรูหกเป็นปลาหมึกน่าเอ็นดู ข้อที่เจ็ดหนูหนูฟังครูอย่าลืมถูรอบรอบข้อมือเด็กบ้านคุณหนูเรามาฝึกปรือสุขภาพดีเริ่มที่ล้างมือลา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  ลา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 
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูแก้มค่ะในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขนั่นเองค่ะ เด็กๆได้รับฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับ คุณหนูล้างมือใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องการล้างมือนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการล้างมือและวิธีการล้างมือนะคะ เด็กๆครูแก้มมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ เด็กๆคือคำว่า hand แปลว่า มือ เด็กๆมาสะกดพร้อมๆคุณครูแก้มเลยค่ะ H A N D อ่านว่า hand แปลว่า มือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะเด็กๆครูแก้มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการล้างมือและวิธีการล้างมือนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ มีทั้งหมด เจ็ดขั้นตอนนั่นเองค่ะ เจ็ดขั้นตอนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าการล้างมือเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะ และมีวิธีการล้างมือแบบไหนกันบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การล้างมืออย่างถูกวิธีนั้นมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนมีชื่อเรียกด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ มีชื่อเรียกว่าปลาว่ายน้ำ ให้เด็กๆใช้ฝ่ามือถูกับฝ่ามือค่ะ ขั้นตอนที่สองมีชื่อเรียกว่าเต่าถอดกระดอง ให้เด็กๆนำฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่สามมีชื่อเรียกว่าหนวดปลาหมึก ให้เด็กใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ และซอกนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ มีชื่อเรียกว่าหอยมุดดิน ให้เด็กๆนำหลังนิ้วมือถูกับฝ่ามือค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ มีชื่อเรียกว่า นกโบยบิน ให้เด็กๆถูนิ้วหัวแม่มือ ถูรอบๆ ถูจนสะอาดเลยนะคะ ขั้นตอนที่หก งูฉกใบไม้ ให้เด็กๆนำปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือค่ะ มาถึงขั้นตอนขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด มีชื่อเรียกว่า หมาป่าออกจากโพรง ให้เด็กๆนะคะ ถูวนรอบๆข้อมือ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การล้างมืออย่างถูกวิธีมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน ถ้าเด็กๆคนไหนทำได้ก็ช่วยปรบมือเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ
จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องการล้างมือนะคะและ เจ็ด ขั้นตอนในการล้างมือนั่นเองค่ะเด็กๆคนไหนทราบบ้างคะว่าการล้างมือเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง มีคนไหนทราบไหมเอ่ยตอบครูแก้มสิคะ อ่ามีทราบใช่ไหมคะมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะเด็กๆอ่าเพราะว่ามือของเราเนี่ยนะคะเราไม่มองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะว่าจะมีเชื้อโรคหรือว่าสิ่งสกปรกหรือไม่ใช่ไหมคะเราควรที่จะล้างมือก่อนทำกิจกรรมอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรับประทานอาหารอ่าหรือว่าเล่นของเล่นนะคะหรือหลังจากที่เด็กๆเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆควรที่จะล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะนี่ก็คือประโยชน์นะคะหลักๆนะคะในการล้างมือของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะเด็กๆว่าวันนี้ครูแก้มนะคะมีใบงานมาฝากเด็กๆในเรื่องใดและเป็นรูปภาพใดกันบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูแก้มมีรูปภาพการล้างมือมาให้เด็กๆได้ระบายสีกันให้สวยงามเลยนะคะ
ใบงานวันนี้นะคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยทำได้ใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะหรือรูปภาพมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆครูแก้มนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ